ทุกคน วันนี้นะคะน้องกระต่ายจะมารีวิว เพราะว่าเห็นหลายคลิปแล้วปกติจะเป็นคนที่ไม่กินอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าพอเห็นเขากินแล้วอยากค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดเนาะที่แบบว่าเอาข้าวนะคะ อันนี้น้องกระต่ายพอดีวันนี้เดินทางมาต่างจังหวัดก็เลยลองดูนะ ก็จะมีข้าวนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรที่ เอ่อ พวกน้องๆหลายๆคนมารีวิวนะ ก็จะมีข้าวนะคะ เป็น เป็นข้าวที่เขาบอกว่าซื้อจากเซเว่นเนาะ แล้วก็จะมีกิมจินะคะ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้เลย ผักโขมอบชีสนะ เขาบอกให้ใส่เข้าไป แล้วเวฟ เวฟข้าวกับผักโขมอบชีส แล้วก็ อันนี้ ผักโขมหอมมากนะทุกคน ผักโขมอบชีสคือหอมมาก อ่ะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ใส่กิมจิด้วย แล้วก็ใส่กิมจิ ใส่แบบพอประมาณแล้วก็ถุงมันใหญ่ อืม อ่ะ กิมจิเสร็จปุ๊บก็ให้ใส่ไข่นะคะ <laughs> จะท้องเสียไปเนี่ย แต่ก็อยากลองนะ อ่ะ เขาบอกใส่ไข่ลงไป แต่ว่านี่ไข่ออนเซ็น แล้วก็ใส่เจ้า ผงสาหร่ายที่เขาให้มานะคะ ตึ๊บ แล้วก็ใส่ ซอสอันนี้ด้วยนิดนึง ที่มันมากับไข่ อืม หยอดลงไปใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ก็เป็นน้ำพริกใช่ไหมคะ น้ำพริกนรก แล้วก็ใส่เท่าที่เราแบบชอบกินนะ เออ นี่ก็เป็นคนที่ชอบกินแซ่บๆ ก็ใส่เข้าไปหน่อย แล้วนี่นะคะ มีอีกอันหนึ่ง อยากกิน อันนี้น้องกระต่ายเพิ่มสูตรมาเองก็คือ น้ำพริกปลาสลิด เออ เลิศ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราลองมา ดิว่ามันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าให้ขยำ คนให้เข้ากันนะคะ ดูสีมันไม่น่ากินเลยเนาะ <laughs> ทุกคนดู แปลกๆนะ แต่ว่า อยากลองที่บอกว่าอร่อย อร่อยจริงไหม อันนี้คือบอกเลยนะคะว่า อันเนี้ยไม่โกหกแน่นอน เพราะว่าเป็นคนที่ รีวิวจาก ความจริง จริงแท้แน่นอน เนาะ มีผักโขมอบชีสนะคะ มีไข่ออนเซ็น มีกิมจิ มีเอ่อน้ำพริกนรก แล้วก็น้ำพริกปลาสลิดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่ทุกอย่างรวมกัน เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้กินกับนี่สาหร่าย สาหร่ายแผ่นแบบนี้ ให้ ตักเข้าไปเอาแล้วนะทุกคน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่ปุ๊บ ให้ปาดเข้าไป อย่างวะ อืมกินก็แปลกๆดี <laughs> ขออีกคำ อืมข้าวโปะลงไปในสาหร่าย ก็เป็นแบบนี้ อืม เอาจริงนะ อร่อย <laughs> มันอร่อยได้ไงอ่ะทุกคน มันอร่อยได้ยังไงวะ มันอร่อยจริงๆนะ มัน มันบอกไม่ถูกแต่มันอร่อยค่ะ มันมีความ เผ็ดของน้ำพริก หอมของน้ำพริก มีความ รสชาติกิมจิเบาๆ ที่สำคัญมันมีความนัวของ ผักโขมอบชีส แล้วก็ ไข่ออนเซ็น มันดีอ่ะ ทุกคนมันอร่อย มันอร่อย อร่อยจริงๆ อืม มันอร่อยได้ไงวะ ประเด็นคือหน้าตาไม่น่ากินเลยอะ แล้วอร่อย อร่อยจริงๆด้วยนะคะ อร่อยแบบ อร่อยอ่ะ คือ เชื่อว่าคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่ากินแล้วน่าจะอร่อยจริงๆนะ เพราะว่า มันไม่เลี่ยนทุกคน ผักโขมอบชีสแต่มันไม่ได้เป็นชีสที่หนักขนาดนั้น แล้วก็ มันอร่อยตรงที่มันใส่น้ำพริกนี่แหละ ไอ้น้ำพริกเนี่ยมันทำให้เราไม่เลี่ยน แล้วมันทำให้เรามันเหมือนแบบ ได้มีความกลิ่นอายของรสชาติไทยๆด้วยอ่ะทุกคน อืม ไอ้สาหร่ายเนี่ย เป็นสาหร่ายที่เสริมกับไอเนี่ยได้ดีอ่ะ มันเข้ากันเฉยอ่ะ ป๊า มาป๊ามาชิมหน่อยเร็ว ป๊ามา ป๊าลองชิมดู
อะไรอ่ะ โอ้ตาย
เร็วๆ ตายเลยล่ะ มานี่มาข้างหลังแล้วมา มา มาดูดิ เป็นไง เดี๋ยวให้ ให้แฟนชิม <laughs> อร่อยไหม
ก็พอได้อ่ะ มันมันก็เผ็ดอ่ะ
เผ็ดใช่ไหมไม่แล้วจริงๆแล้วถ้ากินคืออร่อยไหมเอาจริง
ก็ได้อยู่นะ
อร่อยนะ
เปรี้ยวๆหวานหวานเค็มๆแต่มันก็เผ็ด
มันไม่แย่นะ <laughs> แต่ว่าแฟนเป็นคนไม่กินเผ็ดค่ะ เฮ้ยทุกคนแต่มันอร่อยสำหรับหนูว่าหนูว่ามันมันได้เลย มันมันได้เลยอ่ะมันอร่อยอ่ะอืมคือถ้า
เผ็ด
ถ้าคะแนนเต็มสิบอ่ะ
เอาน้ำก่อนเลย
หนูให้ ให้เก้าได้เลยนะ ให้เก้าได้เลยนะเผลอๆบางคนก็อาจจะให้ถึงสิบได้เลยอ่ะแล้วมันอร่อยทุกคนมันอร่อยจริงๆลองไปหาซื้อกินดูนะคะหนูไม่รู้ว่า ความอร่อยของแต่ละคนอ่ะเหมือนกันไหมแต่หนูมั่นใจว่ามันไม่แย่ ลองไปทานกันดูนะคะ
ชื่ออะ
อืม
มันมีหรือเปล่า ชื่ออะ
อร่อย อร่อยจริง บ๊ายบาย